อ่าอันนี้ก็จะ ส่งเอ่อเพิ่มเติมนะครับให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆ เป็นขนมเบื้องนะครับผมสำเร็จรูปนะฮะวันนี้ก็ สั่งมาเยอะเหมือนกันนะครับผมนะฮะลูกค้า นะฮะของร้านบ้านหารจันทร์งามนะครับผม ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับผม แผ่นนะฮะที่ทำสำเร็จรูปนะฮะ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวครีมนะครับผม ตัวครีมนะครับผมก็มีสั่งมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ สั่งมาเรื่อยๆครับผมก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูจะได้เห็นครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นไส้ฝอยทองสีเหลืองสีเขียวแล้วก็อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับไส้เค็มนะครับผมนะฮะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับผมประมาณสามสิบแผ่น นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ สามารถสั่งผมได้นะครับผมนายทิดเทียนนะครับผม จัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด หก สาม สี่นะครับผม ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด หก สาม สี่นะครับผม นะฮะ เบอร์มือถือ ไลน์ แอดไลน์นะฮะ ไลน์ Office ก็ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้านะฮะ ไลน์ Office นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ ผู้ใดสนใจก็ สามารถสั่งได้นะครับผมนะฮะหรือแอดไลน์เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับมาเที่ยวหากันได้นะครับเพื่อนๆนะครับผมยังไง ผมฝากไว้ด้วยนะตอนนี้ก็มี ขนมออกมาใหม่อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับกะหรี่ปั๊บนะฮะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ นะฮะไส้ถั่วแล้วก็ เดี๋ยวผมคิดอยู่ กำลังทำออกมาเป็นไส้ ไส้ปลานะครับผมไส้ปลา นะที่เพื่อนๆชอบทานกันนะครับ มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกนะขนมปั้นปั้นขิบปะ ไส้ปลาใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวผมกำลังจะ ตอนนี้กำลัง ทำมาเป็นกะหรี่ปั๊บแล้วก็พายไก่นะครับเพื่อนๆ ของร้านอาหารบ้านหารจันงามนะฮะ ซึ่งมี ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงหมูกรอบ นะฮะแล้วก็ข้าวคลุกกะปิอยู่แล้วนะครับ นะฮะเพื่อนๆท่านไหน สนใจก็ แจ้งผมได้โดยตรงนะครับผมแอดไลน์ขึ้นก็ โทรผมไม่ได้รับสายไม่ค่อยได้รับก็ ก็ แอดไลน์ได้เลยนะครับทักได้เลยว่า ว่าสนใจอะไรหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะแอดไลน์จะสะดวกกว่านะครับเพื่อนๆนะฮะครับผม ก็วันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะหลายชุดเกือบประมาณเกือบสิบชุดได้ นะฮะครับผม ครับยังไงผมก็ ฝากขนมอร่อยๆ นะฮะเอาไว้ในดวงใจของเพื่อนๆด้วยนะครับผมจะไป วางขายที่ร้านอาหารหรือว่า ตามร้านกาแฟนะฮะ นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ลูกค้า นะฮะจะเลือกซื้อได้เพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้ร้านของเพื่อนๆอาจจะ มีสินค้าและจุดที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผม นะฮะก็สามารถมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ